อุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจานะคะได้จัดพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู ค่ะในการปลอดบุหรี่ทิศทางท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพปลอดบุหรี่วิถี New Normal ค่ะ โดยเมื่อเร็วๆนี้นะคะที่อุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาในอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะได้จัดพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู อุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาปลอดบุหรี่ทิศทางท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพปลอดบุหรี่วิถี New Normal โดยได้รับเกียรติจากนายอนุวัฒน์โหมดพริ้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีและก็สักขีพยานในการลงนาม เอ็ม โอ ยู ดังกล่าว โดยทางอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจานะคะนำโดยนายสิริวัฒน์สืบสายหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาร่วมลงนามกับนางสาวสรัญญาบุญโสนกรรมการมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่พร้อมทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคลองใหญ่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทับปริกและตัวแทนอบต.ทับปริกโดยมีภาคีเครือข่ายนักรณรงค์จังหวัดกระบี่และก็ศูนย์ข่าวภาคใต้ร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ด้วย การดำเนินกิจกรรมครั้งนี้นะคะอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาจังหวัดกระบี่ร่วมกับมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่สื่อมวลชนกระบี่อาสาได้ร่วมมือการดำเนินการจัดทำสถานที่ปลอดบุหรี่ณอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาแห่งนี้เป็นเขตปลอดบุหรี่ให้ถูกต้องตามกฎหมายเนื่องจากการที่ได้มีประกาศจากกระทรวงสาธารณสุขพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดให้อุทยานแห่งชาติเป็นสถานที่สาธารณะที่มีการคุ้มครองสุขภาพของผู้ไม่สูบบุหรี่ ดังนั้นนายศิริวัฒน์สืบสายหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาจึงออกประกาศโดยอาศัยอำนาจตามมาตรา สองสิบ แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจามีการปฏิบัติตามกฎหมายพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างเคร่งครัด โดยทางอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาสนับสนุนการสร้างบรรยากาศและการสนับสนุนให้บุคลากรเป็นแบบอย่างที่ดีในการไม่สูบบุหรี่อีกทั้งอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาเป็นเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมายห้ามไม่ให้สูบบุหรี่หรือทิ้งก้นบุหรี่บริเวณอุทยานทั้งในและนอกเวลาราชการเว้นแต่เป็นการสูบบุหรี่หรือทิ้งก้นบุหรี่ในบริเวณพื้นที่หรือสถานที่ที่เจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานราชการได้จัดไว้ซึ่งจะมีการสังเกตการตรวจสอบควบคุมป้องกันไม่ให้มีการสูบบุหรี่ในเขตปลอดบุหรี่ สำหรับอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจามีเนื้อที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ไร่ครอบคลุมพื้นที่อำเภออ่าวลึกอำเภอเขาพนมและอำเภอเมืองของจังหวัดกระบี่ซึ่งเขาพนมเบญจาเป็นสัญลักษณ์แห่งความงามที่โดดเด่นอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดและยังมีกิจกรรมที่รองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มครอบครัวกลุ่มแฟมิลี่ที่เข้ามาศึกษาการดำเนินชีวิตในป่าเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติที่น่าสนใจนอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังมีค่ายเยาวชนเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมด้วยดังนั้นการประกาศนโยบายให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวปลอดบุหรี่จึงสอดคล้องและเหมาะสมกับกิจกรรมที่ต้องการให้มีความปลอดภัยทางด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมค่ะ